สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Double A Together ตุรกีกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็เป็นวันที่เราจะพาครอบครัวไปเที่ยวทะเลกัน ซึ่งก็จะเป็นทริปส่งท้ายที่เราจะกลับตุรกีกันนะคะ
เออเดี๋ยวขนุนลุงภูมิป้ามดพี่จ่ายไปค่ะ พี่จ่ายหายทันแล้ว
เย้
เย้
อ่าครับตัวพี่ใจจากคนหัวคนหน่อย
พี่จ่ายไปคันนู้นลูกไปรถเก๋ง
บอกว่าอะไรเหรอ
เพราะว่าเดี๋ยวรถกระบะไม่พอไงลูก
แม่ครับ
ครับ
เราถ้าเกิดเราอยากไปรถเก่งเราก็ต้องใส่เนี้ย
ก็ใส่ทั้งหมดอะลูกป้าปาบอกว่าไอ้สายอันเนี้ยไม่ให้หนูอาเจียน
ไม่ได้
<laughs> เวลา
ไม่ให้หนูอ้วกไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ อาเจียนกับอ้วกคือแบบเดียวกันลูกอ่ะป้าเย็บโก้ไปพี่เรนไปขึ้นรถปะ
พรุ่งนี้จะมานะครับ
อ๋อ ไปหนึ่งคืนใช่ไหมคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาหายาย นี่บายบายยายยังบายบาย เออจะซื้อปูซื้อกุ้งมาฝากยาย อ่ะไปค่ะ
ซื้อกุ้งมาฝากยายเหรอ
ฮะ Evet.
Arkada yer var.
Sen git. <laughs> Hazır mısınız siz?
Ondan sonra uçak.
Evet.
และตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วนะคะ
อ้าวครับอ้า
ครับ นี่มาถึงแล้วค่ะ
อ้าวครับตัวถอดเสื้อได้เปล่า
ถอดเสื้อได้ลูกแต่เดี๋ยวก่อนรอแป๊บนึงนะคะ เออ
ถอดเสื้อได้เหรอ
เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อน เออ
แม่ครับถอดเสื้อถอดเสื้อ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนค่ะรอก่อน ไปดูในห้องกันดีกว่านะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนนั่งเล่นนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอน ห้องแรกนะคะ โอ้ ลักษณะก็จะเป็นลักษณะบ้านนอร์ดิกนะคะ บริเวณนี้ก็จะเป็นโต๊ะสนุกนะคะ มีคาราโอเกะให้ร้องด้วย ต่อมาก็จะเป็นห้องที่สองนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเตียงนอนสามเตียงนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกันนะคะ แต่ว่า บ้านนี้ก็ห้องน้ำจะน้อยหน่อยนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณโซนห้องครัวนะคะ เราก็จะทำอาหารบริเวณได้หรือว่าจะ
Karaoke de yaparız akşam.
ปิ้งย่าง ก็ได้นะคะ นะ
Karaoke yaparız akşam.
อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ บุราซึเดะ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นโซนห้องนอน โอ้ ตรงนี้ บูว่ามา อ่า ตรงนี้ก็จะมีห้องนอนอีกหนึ่ง ห้องแล้วก็จะมีห้องน้ำด้วยนะคะ โอเค เอ๊ะ เดี๋ยวเราก็จะปล่อยให้เด็กเล่นกันก่อนนะคะ เดี๋ยวแม่กับ พี่ๆก็จะไปดูอาหารทะเลกันต่อนะคะ
อันนี้สองห้าขอไปพี่ขายอยู่สามร้อยแน่นนะเลือกได้จ้ะ
ตัวอันนี้เท่าไหร่นะ
สองห้าพอ
สองร้อยสอง
อันนี้อ่ะ
สองห้า
อันนี้ขายอยู่สามห้าเอาสามร้อยไป
มันเล็กๆผสมใหญ่ๆอ่ะนะ
เออ อันนี้คลาสไซส์
เลือกได้อะพี่ชอบตัวไหนเลือกได้เลยตัวเนี้ยครึ่งโหลตัวเดียวแน่นปึ๊กเลยนะ
ครึ่งโล
พี่เลือกได้อะ เนี่ยเลือกใหญ่ๆให้เลยพี่
ได้ไหมสี่สี่โลไม่ถึง
ยังยัง
ไม่ถึงสี่เออ
สำหรับการมาช่วงเย็นนี้นะคะ ก็ถือว่าโชคดีมากเลยนะคะ เพราะว่าร้านค้าเขาก็จะลดราคากันเยอะมากเลยค่ะ ปกติถ้าเราซื้อปูกันช่วงกลางวันนะคะ ก็จะอยู่ประมาณโลละ สามถึงสี่ร้อย บาทกันเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าเราได้มาโลละ สองร้อยห้าสิบ ซึ่งเนื้อดีมากแล้วก็ตัวใหญ่ด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็เข้ามาถึงบ้านแล้วนะคะ สรุปว่าแมงเม่าเยอะมากเลยนะคะ
นี่เดี๋ยวเราต้องเอาอะไรเข้าบ้านบ้างเนี่ยเดี๋ยวเราจะได้จัดเตรียมเข้าบ้าน
โอ้โหสระน้ำ
เขียว
ให้แมงเม่าเล่นอ่ะ
โอ้โหแมงเม่า
โอ้โห เป็นไงล่ะแมงเม่ามาเต็มเลย ดูเล่นสิหน้าหน้าตาแดงหมดเลย สนุกเหรอคะ
สนุกจังหนูอยากออกแล้ว
เดี๋ยวใส่จะพาลูก แล้วพี่เล็กเคยเห็นปะแคปิบาร่า เพิ่งเคยเห็นใช่ไหม <laughs> แต่มันกระโดดไปเหรอ กระดึบกระดึบไป ไปเดี๋ยวไปกินข้าวกันดีกว่าเนาะ
Tarafa doğru vuracağım.
วันนี้ดูแลลูกนะครับ ไม่ต้องห่วงที่นี่คุณหมอแจ้งว่าอาการเป็นไงบ้างครับ
Böyle.
เออ
Tamam mı? Şöyle bak, şöyle gör. Bak benim elime bak.
Tamam bakıyorum.
อ่ะอ่ะ เออ
เร็วๆ
นี่อร่อยค่ะอร่อย
อร่อยค่ะ <laughs> มันๆเลยค่ะ
มันเยิ้ม
นี่คนนี้เป็นพม่านะคะ คนนี้เป็นพม่าคนย่างกุ้งค่ะ <laughs> อร่อยไหมคะนายเนส โอ้กินกุ้งเหรอคะ
ใช่
ใช่อร่อย กุ้งมาแล้วค่ะ กุ้งมาแล้วค่ะ กุ้งมาแล้วค่ะ
อุ้มเหรอ อุ้มเหรอ
กุ้มเลยค่ะ <laughs> ทานได้อะไรลูก
โอ้โห
Başka istiyor mu? Tamam.
อะไรเหรอ
ชอบเล่นสนุกเกอร์เหรอคะ
ใช่
อ่ะไปเล่นเลยไป
Ne yapıyorsun?
<laughs> อ่ามาบ้านหน้าพี่ออน sing a song วะ
Buldum.
อะไร ร้องเพลงดิ เดี๋ยว
Hadi bir şarkı söyle.
อะไร Söyle.
Mini mini bir kuş konmuştu, pencereme konmuştu. Aldım onu içeriye.
ป้าปาเหมือนจะไม่สบายเลยเนี่ย ตอนนี้เราก็ทานไปได้เรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวสักพัก จะลงไปเล่นน้ำกันต่อนะคะ
บ้านเรา ซอยบ้านผู้ใหญ่อะ เขาทำตรงนี้ตรงว่าบ้านผู้ใหญ่ตรงแปลกๆมาดิ เขาส่งเขาส่งมาแล้วไอ้สไตล์
เป็นไงคะคนป่วย ได้มาทะเลแล้วชื่นใจไหมคะ แต่ถ้าวันนี้ไม่ได้ออกจากโรงพยาบาลทำไงอะลูก
รอชมยังไงลูก
ร้องไห้
กระดิ่งหนึ่ง
Seksen bin lira.
โอ้ เป็นไงเหรอคะ สนุกเหรอคะ
Eşit para var.
เอ็นเอ็นเอ็นเมาแต่ฝัน
รู้เลยวะ
อะไร
นี่ทางนี้
เป็นไงคะพี่พลอย
นี่นี่นี่
กินยายังกินแล้วนะ สนุกไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเล่นใหม่
เอาไว้ตั้งมา
ทำไมล่ะ
เดี๋ยวเป็นหวัด
อืม
พี่เจอยากเล่นด้วยอ่ะ
โอเคไม่ลงหรอก
ตา
พี่เนทเอาลงเร็วเร็วพี่เนทเอาลงเลยตาใครตาพี่เลนเลย
ตา
ตาพี่เลนอ่ะตาพี่เลนหนึ่ง
มันมีตัวนั่นเปล่าตัวปิดเสียงเปล่า
นี่อ่ะตาพี่เนทตาพี่เนท
มันมีตัวปิดเสียงเปล่า
ใครทำเป็นชื่อ
เฮ้ย
เฮ้ย
พี่เล็กพี่เนทเอาเลยเอาให้กระจายเลย
มึงดูเก่งพี่
เอ้ยไอ้
เก่งไหมยิงแม่งมั่ว
ไอ้
ยิงมั่วเว้ย
ตาใคร
ตาลุงเอก
เอาลูกดำลงนะลูกเอกชนะเลยเนี่ย
แพ้เหอะ
แพ้
ไอ้
โอเคเฮ้ยเขาไม่มีการแม่
ตาเน็ต
ไอ้
โอ้โหสองลูก
ไอ้ สุดยอดเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย
หนึ่ง
แต่ลูกแก่แน่วะ
โอ้ยเล็งโอ้ยเล็ง
โอ้ย สุดยอด
สุดยอด
ไอ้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 
โอ้ยลงตั้งเยอะ
ลงตั้งเยอะ
นี่จะลุกมั่วนี่ว่าเนี่ย
ถ้าเกิดเอกปากกาถ้าเกิดเน็ตเป็นปากกาโหลุงเอกก็ต้องเป็นเต่าเด็
เต่า
เป็นเอา
แล้วก็เป็นกระต่าย
เออ
ไอ้เน็ตแรกกระต่าย
พี่เลนเป็นปลากระพง
เอ้าปากโฮมา เฮ้ย
เมื่อกี้หนูงง
งงใครงงทำไมหนึ่งสอง ยิง
โอ้ยใคร
ก่อนเดี๋ยวก่อน
เอาแน่ ไปคิว
โอ้ย ตาลุงเอก
ไม่ใช่ปลากระโห
โคตรรอดเลย
ปลากระโห
เฮ้ย
จะรอเล่นอ่ะมันต้องมันต้องลง
ขี้โกงกัน
โอ้โหเอาลงไปเลย ไอเด็กขี้โกง
ขอบคุณค่ะ
แค่รอเล่น
เออโห ลุงเอกจะหมดแล้วลูก
ลุงเน่อย่าพึ่ง ก็พื้นน่ะ
ตาม
อ่ะอ่ะอ่ะ
ตามลูกตามตามลูกบอลดิ
อ่ะอ่ะ
Tom yandan sertip var.
แบดบอยนะ นี่เด็กอายุสิบสี่ สูงจะเท่าคนอายุสี่สิบเจ็ด นายประชันไปเบอร์ดิเทียบคู่โอ้โห
ไม่เอาไม่ไม่
Aferin.
อ่า
Aferin lan.
โอ้โห เออ
Bak bak.
โอ้โห และตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราจะนอนกันแล้วนะคะ จะนอนกับอัปปาก้าเหรอคะ
Cengiz Beşiktaş'a gitti.
ก็เตรียมตัวจะเช็คเอาท์ออกจากบ้านพักกันแล้วนะคะ หมดยางเก็บหมดแล้วใช่ปะ หมดยาง Bitti mi hepsi? Bitti Tamam ครับผม <laughs> เอาไปค่ะ ทะเลยังคะ จะเล่นน้ำทะเลเปล่า
อะไรแบบไม่มีสาย
ฮะ
อะไรแบบ อะไรแบบไม่มีสาย
อันนี้ทรายละเอียดมากเลยลูก
สายแบบ โคตรดีเลยเหรอ
ใช่ค่ะทรายละเอียดเลยก่อกองทรายได้เลยค่ะ
มันคือ
ชะอำค่ะ
มันคือที่เราเคยมาเหรอ
ใช่แล้วค่ะ น้องหนูได้อะไรกันคะลูก วันนี้คนก็ไม่ได้เยอะมากนะคะ ครับลูก
เจ็บเจ็บมากมากเลย
เจ็บหน้าเหรอ มันแสบอะสิลูก น้ำทะเลมันเค็ม เออ ไปพักก่อนไหมคะลูก ไป ไหนปูอะไรลูก มันคือปูอะไรคะ ปูเสฉวนใช่ปะ เออ
มันเล็กนิดเดียวเองอ่ะ
ไหน ไหน อ๋อ
เหนื่อยเลย
ปูอะไร ปูเสฉวนใช่ไหมที่มันอยู่ในเปลือกหอย
เล็กมากเลยอ่ะ
ตอนนี้เราจะไปแวะที่ตลาดปลาจากนั้นก็จะเดินทางกลับกันต่อเลยนะคะ
หิวเหรอคะ
อร่อยไหมลูกขนมปังจิ้มนม คะ
ขายกันเอาเออ
สี่โลเลย
กิโลสี่โลได้ปะ
นะ
สี่โลเลย
เออสี่โลเอารถก็นั่งไป เออ
หลายโลอยู่แล้วนะ
นั่งทำเฉยให้คนหูไม่ดีอะขาย
แกะ
คนหูดีค่อยคนหูดีค่อยลูกกว่าขาย
แกะโคอยู่
เอามันหมดไป ที่สี่โลครึ่ง สี่โลครึ่งเหรอ
อืม
โลอะไร
สองห้า
อ้าวไปเอาไปหมดเลยไปไม่ไม่นึกไม่นึก
นึ่งไหม
ไม่ได้
อ่ะไปใส่
ไปไหนคะน้อง ระหว่างที่แวะเข้าห้องน้ำเด็กๆเขาก็ขอซื้อ เค เอฟ ซี กลับไปทานที่บ้านกันด้วยนะคะ เด็กดื้ออยากกินไก่ เค เอฟ ซี เหรอคะ ไหนใครเด็กดื้อยกมือขึ้นค่ะ ใครเด็กดื้ออยากกินไก่ เค เอฟ ซี ยกมือขึ้น <laughs>
ใครคือเด็กดื้อ
น้องเอเนสเด็กดื้อ
แต่เราทำไม
น้องพี่เลน ก็พี่แดนบอกว่าเมื่อกี้พี่แดนบอกว่ามีเด็กดื้ออยากกินไก่ เค เอฟ ซี ใครดื้อมั่งล่ะตกลงทั้งคู่เลยใช่ไหมคะ
อืม อืมยกมือขึ้น
ยกมือขึ้นเออ ถึงบ้านกันแล้วนะคะอาจับน้องลูกลิสลิสลิสจะไปไหนคะอ่ะลิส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 ดีใจเหรอคะเอาไปเออเอาไปจับน้องเข้าไป
ป้าป้า
เออ
ใต้บอลชอนข้องเรา
ไก่บอนชอนเหรอคะหนูไปซื้อไก่อะไรมา ไก่ เค เอฟ ซี
อย่าไปบอกเขาดิ
อืมอ่ะ และคลิปนี้เราก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปอังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีครับ